ครับ
เดี๋ยวสวัสดีครับก็อยู่กับนักแคสเกมกันเลยครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม บันผมเสีย
อ๋อเหรอครับเกมอะไรครับ
นี่ครับจอยครับ
ครับผม
วันนี้เราจะมาเล่นกันนะ
เกมอะไรครับ
อ่ะคุณ
อ่ะครับ
วันนี้เราจะมาเล่นเกม
เรายังไม่ได้เปิดเครื่องเลยครับเสียบปลั๊กก่อนครับ
ได้เลย คุณนอน มา ผมใส่ให้
บอกในคลิปจะได้ยาวๆครับ
ได้เลยฮะ มาใส่เข้าไปฮะมา
ได้หรือยังครับ
ได้แล้วครับ ตามผมมาครับตามผมมา
โอเคครับเปิดแล้วครับ
โอเคครับ
คุณเอาจอยมาอีกดีครับจอย
โอเคครับเราจะเล่นเกมอะไรดีครับ
เกมไม่รู้สิครับ
ผมเลือกเกมให้นะ
ได้เลยครับ
ให้ผมถือให้นะครับมา วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมกันนะมาไปตอนนู้นสิ
เรียกเอามือปิดกล้องนี่แบบไปกันเลยอะไรเงี้ย
ไปกันเลย
เอาละครับตอนนี้ครับเรามาอยู่กับเกมนะครับเล่นเกมอะไรดีครับ
ผมว่านะ ไม่เนวเอาเดี๋ยว
นี่อยู่ที่ไหนนะ
ผมยังไม่ได้เข้าครับคุณ
อันนี้ดีกว่ามั้ง
แล้วผมเข้าด้วย
โอเค
นี่เนาะ เนี่ยสร้างผู้เล่น
ไม่อันไหนจำไม่ได้ อ่ะชั่วคราวแหละอันล่าง
เนี่ย
ใช่ ไม่ใช่ออก X X X นั่นแหละเดี๋ยวอันนั้นเลือกให้
มาไม่
เกมอะไรดี
แกแพ้ไหมครับ
แต่ไปครับ
แต่มันก็จะตลดกันนะครับผมสอนนะ
ครับผม ผมได้เล่นเป็นอยู่ครับ เราต้องซูมนะครับท่านผู้ชมจะมองไม่เห็นนะครับ
ใช่
เกมนี้มันมี
มาเล่นกันครับ สาระเยอะครับเกมนี้ครับ
มาจากอะไรครับ
มาจากผู้สร้างนะพัฒนามาแต่ผมไม่รู้จักนะ
ใครเป็นผู้สร้างครับ
เอ๊ะดูวิธีเล่นนี่
อ๋อโอเคครับ
กด L นะตรงเนี้ยวิ่งนะครับ
ครับผม
กด O กระโดดไม่ใช่กด O แกล้งตายนะและกดสี่เหลี่ยม แลบลิ้นออกมาใส่รถนะครับ
ตอนนี้ครับ
หรือไม่ก็แลบลิ้นใส่คนก็ได้
ชื่อเกมอะไรครับเนี่ยคุณกด X ครับ
เกม Ghost
คุณก
Simulator ครับ
ด X ครับ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาคุณไปแล้วไปเมืองไหนก่อนดีครับ
อย่าคุณอย่าไม่ต้องเสียตังค์นะครับในการซื้อเมืองนะครับ
ไปเมืองไหนดีครับงั้น
มีเมืองที่เราต้องไปค่ะ
นี่ดีกว่านะครับ
ไม่ได้ครับคุณต้องกด X ดูเลยครับ
ไม่ จะไปเมืองไหนครับผมถามคุณ
ไม่ได้เปลี่ยน
คุณเชื่อใจผม คุณเดี๋ยวผมจะบอกคุณ มาเมืองนี้ดีกว่า
ไปเลย เขาบอกว่าอย่าไม่เตือนเห็นไหมฉันบอกให้ซื้อจะเสียตังค์ละในเกมนี้ มาแล้วแก แกทำบ้าเหรอคนแก
มันเล่นไม่ได้ครับ
ก็บอกแล้วครับคุณให้กด F เดี๋ยวแล้วครับผู้เล่นนี่หัวร้อนแล้วนะครับเนี่ย
จริงเหรอครับ
ใช่ครับ
มันต่อสู้กันได้ไหมครับ
ไม่ได้ฮะ ไม่มีวันตายครับเกมนี้ฮะผมเป็นตัวสีน้ำตาลนะครับ
เอา
คุณตามผมมาที่ผมวิ่งอยู่โอ้ยคุณอย่ามาชนผมสิครับ
ผมแกล้งตายครับ
เอ้ยผมเล่นเกมนี้มานานผมรู้ชีวิตกด R สอนแสดงว่าใช้นี่ กด R สอน ร้านมิวสิก เฮ้ยไอ้นี่ผี แพ้ฉันคือแพ้สุดยอด แกทำบ้าอะไรคนแกะ เอา แกหายไปไหนอ่ะ นี่แกตามฉันมานี่ โอ้ยแกตามฉันมาฉันมีเครื่องเล่นอะไรสนุกสนุกให้แก นี่ไงคือสปินเนต ตามฉันมาสิ ดูนี่นะวิธีเล่นโอ้ย วิธีเล่นมันก็รุนแรงตามฉันมานี่ ตามฉันมาฉันอยู่ตอนนี้ ฉันอยู่ตอนนี้เพื่อน แกเห็นฉันไหมเนี่ย เดี๋ยวแกสายตาไม่ดีเร็ว
ฉันไปชนรถแล้ว
ชนรถมันไม่เป็นเหตุอะไรแต่แกน่าจะล้มอ่ะตามฉันมานี่สิดูแผนการของฉันฉันมีเครื่องยินแบบหนึ่งแต่แกเอามาไม่ทัน
แกอยู่ตรงไหน
ฉันบอกแล้วไอ้แกตามฉันมาเนี่ยแกไม่เชื่อฟังฉันอีกละ
ตอนนี้ฉันมาเจอผู้ชุมนุม
เร็วๆนายเดี๋ยวฉันทำให้
ไม่ฉันจะขวิดมันตายซะ ตายซะตายซะ
ฉันว่านะแกเล่นรุนแรงนี่ฉันมีเครื่องยิงปืนแล้วเป็นไง เครื่องยิงปืนทันสมัย
แกไปเอาตรงไหน
แกเอาไม่ได้แล้วมันหมดอายุไปแล้วฉันเอาไปแล้ว
แกอยู่ตรงไหนเอ่ย
ฉันไม่บอกหรอกแกไม่มาเอง มาแน่ตามฉันมาเซ่ เอามาเดี๋ยวฉันทำให้
แป๊บนึง ฉันเอาลูกบอลก่อน แกอยู่ไหนของแกน่ะในโลกเนี่ย
เดี๋ยวฉันตามแกไป
นี่ฉันตอนนี้ฉันอยู่ตรงนี้ฉันกำลังจะโดดซุปปิกระดู
แกอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงแกเห็นฉันไหม
ตามฉันมานี่ฉันได้เครื่องยิงปืนด้วยเครื่องยิงปืนฉันใช้ไม่เป็นนะแต่ฉันรู้อ่ะ
โอ้ มันมีอันเดียวเองเหรอ
วิธีไหนใช่แต่เอาไม่ทันแล้วหรอกจะ เนี่ยเห็นไหมฉันยิงอัดหน้ามันเลย ตามฉันมานี่ นี่เป็นไงโอ๊ยโอ๊ย เนี่ย ฉันได้เครื่องนี้แล้วฉันจะจัดการไอ้พวกมนุษย์ แกตายจ้ะฉันคือสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน ดูหน่อยนะฉันคือสไปเดอร์แมนเป็นไงฉันขึ้นได้ด้วย เดี๋ยวฉันสอนวิธีในการเป็นสไปเดอร์แมนให้ดู วิถีชีวิตของสไปเดอร์แมน ดูนี่นะฉันปีนแกดูฉันเห็นไหมฉันปีนได้
ฉันก็ปีนได้เหมือนกัน ยังไง
เจ๊นี่มาเพื่อนน้ำฉันมันเนี่ยฉันมีสวนน้ำด้วย แต่สวนน้ำยังสร้างยังไม่เสร็จ ตามฉันมา
เฮ้ยฉันได้นาฬิกาคืออะไร
เนี่ยสวน ไม่แกอย่าเข้ามาไม่เอา
มันคืออะไร
มันไม่ใช่อย่า no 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 ไม่เอาแกอย่าไปถ้าแกไปใช่ไหมแกจะได้แข่งขัน
มันคืออะไร ไม่ดีเหรอแข่งขันอ่ะ
ไม่เอาฉันขี้เกียจแข่งขันมันน่าเบื่อสำหรับฉันเรามาผจญภัยกันดีกว่า ง่ายกว่าพวกนั้นอีก มาดูฉันเนี่ย ดืนดืน โอ้โหสปาร์ต้าเงอมาแล้วโอ้โห โอ้โห คราวนี้ครับ เอา
แกไปอยู่ไหนแล้วตอนนี้
ฉันอยู่นี่ไง แกไม่เห็นฉันนึงไงนี่เป็นไง แต่แกจอดฉัน
แกอยู่สวนน้ำเหรอ
ใช่แกมาตามฉันมาเซ่ฉันเล่น อาเจ้าบึ๋มบึ๋มอาเจ้าบึ๋มบึ๋มเพลินเลยเห็นไหม เนี่ยฉันเล่นสปินเนิร์ฟอยู่เนี่ยฉันกระเด็นไกลมากเลย เนี่ยฉันกระเด็น
แกเห็นฉันไหม
ฉันเห็นแกแล้วแกอยู่ใกล้ๆฉันเดี๋ยวฉันจะยินบอลไงแกตามฉันมาที่นี่มีคนอยู่เราจะไปต่อสู้คนตอนนั้นตอนที่ฉันเคยเล่นแต่ก่อนใช่ไหมมันฆ่าคนได้ด้วย ในทีเดียวเดี๋ยวนี่แหละนี่ ไอ้รุ่นชั่วลนไปแม่งเลย อ่ะ แกกระทืบมันซะอย่านี่แน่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 
ไปแล้ว ไปแล้วควิดมันฉันควิดมันแล้ว
นี่แหละมัน นี่แหละนี่แน่นี่แน่ นี่แน่อย่างนั้นเลยเพื่อนสิ ฆ่ามันเนี่ย
ฉันเตะแก
เนี่ย เนี่ยโอ้
แกโดนฉันควิดไม่
ดูโอ้ยแกจะบ้าแล้วฉันไม่ได้เพื่อนแกนะเพื่อนนี่ฉันแลบลิ้นใส่มาแล้วเป็นไง
ฉันควิดแก
แหมมันคิดถึง
สวัสดีครับ
นะ
แกไม่ปีนตรงนี้ไม่ได้เราเก็บการในการปีน
ฮัลโหล ประกาศ
ยังไงแกก็ปีนได้ฉันจะหนีแกอุ้ย
โลตายไปโลตายแล้ว
ฉันติดบั๊ก
เป็นไงล่ะฉันบินขึ้นสูงแล้ว
นี่บอลไม่กลับบ้านไหม
แกไม่มีวันทำฉันได้ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮะ
เป็นไงล่ะ
ไม่กลับหรอ
อาโจอาเจ นี่ตูดทะลวงใส่แก
ปิดละ ปิดตั้งแต่วันที่ 4ละ
แกตามฉันขึ้นมาสิ แกจะตกลงมาในชีวิตนี้ และเมียของแกจะไม่สงสารแกฉันจะไปบอกเมียแกเดี๋ยวนี้ซะ เมียแกชื่อว่าน้อยนาแมนใช่ไหม วันนี้ฉันไปหาเมียแกก่อนแต่ฉันเมียแกอยู่ด้านบนนี้ฉันรู้ เมียแกยังตุ๊ดเลย
ฉันเจอแกแล้วฉันกำลังไป
ฉันอยู่บนนี้ แกไม่มีวันทำฉันได้โอ้อ้ออ้อ ฉันตายแล้ว แต่จะทำไงดีจะต้องวิ่งไปบนนี้
โอ้ยฉันตก
สน้ำหน้า <laughs> แกไม่มีวันขึ้นมาได้หรอกใช่ ฉันไม่กระโดดไปแต่ฉันจะฆ่ามนุษย์คนนี้ นี่แหละลาก่อนมนุษย์
เราจะฆ่ามันไม่ได้นะ
แกฉันจะมาอยู่ตรงนี้แล้วแกไม่มีวันทำฉันไหนถ้าแกมาถึงตรงนี้ไอ้พระเจ้าจอร์จ ได้ไหม มิสเตอร์สเปซ
ได้แล้วมิสเตอร์นูเฮ้ยฉันเห็นคนบินเธอเห็นไหม เธอเห็นไหม
แต่แกต้นขึ้นไปให้ได้ถ้าแกขึ้นไปไม่ได้ฉัน
เธอเห็นไหมเนี่ยคนบินเนี่ย
เห็นตั้งนานแล้ว แต่แก ฉันจะตก กระโดดร่อนติด ถ้าแกมาหาฉันแล้วอุ้ยอีกนิดเดียว โอ้ยอย่ากดแก ฉันตอน นี่เป็นไงฉันกด slow motion แกไม่มีอ่ะ ว้าย อ้าวแล้วฉันมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้18บวชเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห18บวชโอ้โห ดู มันผิดหน้าจอ
18บวกไอ้คุณ
นี่ฉันเป็นยีราฟ แกไม่มีวันทำฉันแกจะกดโหมด slow motion ทำไม ตามมาเน่จะแกะน้อยฉันจะพาแกไป
จะเป็นยีราฟใช่ไหม
ตามฉันมาตามฉันมาเฮ้ยฉันมีเครื่อง
โอ้ยฉันโดนรถชนฉันตกบัก
ส่งน้ำหนัก
ฉันติดบักโอ้
ลาก่อนแก
ฉันตายเลยใช่ไหม
นี่ฉันมีรถพ่วงด้วยเนี่ยฉันขี่รถพ่วงนี้มา10 ปี
รถพ่วงไม่ใช่รถพ่วง
นี่ฉันเจอนี่ละ นี่แหละนี่ถ้าใครเข้าไปดูในคลิปนั้นที่ผมบอกว่าผมพูดไม่ชัดก็ไปดูได้
แกอยู่ไหนของแก
นี่ ฉันจะทืบไอ้หมอนี่อยู่ ตามฉันมาสิ
ตรงไหนของแกวะ
การที่ฉันบอกแกไงแกไม่รู้เรื่องเลย
แกอยู่ตรงไหนของโลกเนี่ย
แกจำทางได้หรือเปล่า อันนั้นมันเกณฑ์โกดันนะเพื่อนเดี๋ยวฉันพาแกไป โกดันนั้นมันอันตราย
อันตรายไม่ใช่อันตราย
มาเดี๋ยวฉันพาแกไปโกดันนั้น ตามฉันมาสิโกดันนั้นมันใหญ่เวอร์มากเลย
โอ้โหฉันระเบิด ฉันเกือบตาย
ตามฉันมานี่โกดันเนี่ย
ฉันระเบิด
เร็วๆเธอตามฉันมานี่
เออ
เร็วๆฉันอยู่ตอนเนี้ยฉันอยู่ใกล้
ฉันทำลายห้างสรรพสินค้าอยู่ตอนนี้
ไม่แกเดี๋ยวโอ้ฉันมานะฉันเข้าได้อยู่แล้วฉันตัวเท่านี้ โอ้โหชีวิต
ฉันจะชนแกซะ
ตามฉันมา
ไปซะฉันชนแกแล้ว
ตามฉันมาสิ ฉันจะพาแกไปโกดังหนึ่งตามฉันมา
มัน
นี่โกดังนี่
วิ่งไวกว่าตรงไหนนะน้องคน
วิ่งไวกด ฉันโอ้ยแกจะทำฉันทำไมแกฉันว่านะฉันปีนไม่ได้อ่ะแกขึ้นมาสิแกปีนได้ไม่ใช่หรอแกคือซุปเปอร์แมน
ปีนไงนะ
จะไปบอกละ ปีนก็กด S ธรรมดา มันจะฉันทำไม
นี่ไงนี่ไงไปแล้ว
กระโดด
เนี่ย มันตีลังกาทำไมวะเนี่ย
กด S ดีๆ แกมันดีๆแกจะกระโดดอีกทำไมแกพอแล้วกระโดดอย่ากระโดดอีกตามฉันมา ถ้าจะ เนี่ยทานกระดานนี้ ช่วยพาหน่อย ฉันยืนให้
อ๋อต้องอันนี้ต้องอันนี้เออนี่ฉันคืนให้แล้ว
ขอบคุณนะแต่
เฮ้ยอันนี้กองฉันคุยกองอยู่
ฉันอ้วนเกินฉันเข้าได้ละตามฉันมานี่ตามฉันมานี่ฉันมีทานใหม่นี่ตอนนี้โอ๊ยแกทำบ้าอะไรของแก นี่ทานนี้ ตามฉันขึ้นมานะ ตามันเป็นทานที่ลำบากฉันมา โอ๊ยขอฉันขอฉันขอฉันเดี๋ยวแกหยุดนิ่งๆก่อนแป๊บรอฉันด้วยฉันติด
ฉันทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง
แกจะฆ่าผู้หญิงหรือไง ฉันให้แกหยุดก่อน ฉันขี้เกียจใช้พลังเนี่ย
พลังอะไร
ฉันขี้เกียจใช้ยีราฟตัวนี้ละฉันขี้เกียจมากเลย
เธอจะเอาหยุดเวลาทำไม
ฉันกลัวแกไปไหนไง แกอย่าไปหยุดเวลานะ ไหนเอ้ยโอ้นี่ วูลาล่า
ตอนนี้ฉันอยู่ในพัดลม
แกทำบ้าอะไรของแก
ไม่รู้ฉันโดนขังอยู่ในพัดลมเนี่ยฉันลอยอยู่อวกาศเธอเห็นไหม โอ้ โอ้โอ้ ไม่นานฉันได้ตายแล้ว ช่วยฉันด้วย ไอ้นี่มันกวนนัก เธอไหนของแก
โอ้ยฉันเป็นแพนกวินดีกว่า
แกนี่มันไม่มาสักทีฉันชนแล้ว
อะไรฉันตัวใหญ่แกเห็นฉันไหมเนี่ยฉันแก่แล้ว
ฉันไปแล้ว
ฉันว่านะฉันเป็นเพนกวิน แกไปก่อนเลย
โอ้ โอ้
ฉันเป็น
ฉันมีสไลเดอร์ด้วย โอ้ แกดูสิ
โอ๊ย เฮ้ย
เปลี่ยนไม่ได้แกต้องซื้อ
ใช่
ท่านผู้ชมดูจบแล้วบ้างเนี่ย วันนี้พอแค่นี้ก่อนลาไปก่อน
วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับลาไปก่อน
ให้เห็นหน้าด้วยให้เห็นหน้า
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวไปนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะบ๊ายบาย
ครับช่องอะไร
ช่องคุณพัฒน์